ปี 2026 มาพร้อมกับคลื่นลูกใหม่แห่งนวัตกรรมในอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยเฉพาะในกลุ่มรถ SUV รถยนต์ต้นแบบที่ถูกเปิดตัวในปีนี้ได้ผลักขอบเขตขององค์การออกแบบ สมรรถนะเทคโนโลยีและความยั่งยืนรถคอนเซปต์เหล่านี้ไม่ใช่แค่ต้นแบบธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการเคลื่อนไหวที่แท้จริง วิดีโอนี้จะพาคุณดำดิ่งไปกับ SUV คอนเซปต์ที่ถูกจับตามองและพูดถึงมากที่สุดของปี 2026 โดยเราจะสำรวจทุกอย่างตั้งแต่ระบบขับเคลื่อน เทคโนโลยี AI การออกแบบภายนอกและภายในสมรรถนะไปจนถึงความคิดริเริ่มด้านสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นด้วยการเติบโตของรถ SUV พลังงานไฟฟ้าผู้ผลิตส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิมมาเป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรืออย่างน้อยก็เป็นระบบไฮบริด รถหลายรุ่นในปีนี้ใช้แพลตฟอร์มไฟฟ้าที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ช่วยให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้น และพื้นที่ภายในที่กว้างขวางขึ้น รถบางรุ่นมีระบบมอเตอร์ 3 ตัวที่ให้กำลังรวม 800 แรงม้า และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 3.5 วินาที ในขณะที่อีกคันหนึ่งเน้นเรื่องประสิทธิภาพและระยะทางวิ่ง ด้วยกำลัง 400 แรงม้า แต่สามารถวิ่งได้ถึง 550 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State เทคโนโลยีคือหัวใจหลักขององค์การออกแบบเหล่านี้ ปัญญาประดิษฐ์ AI ถูกนำมาใช้ควบคุมระบบหลักของรถ เช่นการขับขี่อัตโนมัติการดูแลรักษาเชิงคาดการณ์และการปรับตัวตามพฤติกรรมผู้ขับขี่ รถ SUV หลายรุ่นในปี 2026 รองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ 4 ซึ่งหมายความว่าสามารถขับเคลื่อนได้เองในสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ ภายในรถสามารถสลับจากโหมดแมนนวลไปเป็นโหมดอัตโนมัติโดยใช้คำสั่งเสียงหรือท่าทาง หน้าจอภายในมีการพัฒนาไปมากด้วยจอ OLED แบบโค้งที่กว้างสุดตาครอบคลุมตั้งแต่เสา A ด้านซ้ายถึงขวาแทนที่หน้าปัดและปุ่มกดแบบเดิม หน้าจอเหล่านี้รองรับคำสั่งเสียง ท่าทางและการเคลื่อนไหวของดวงตา ภายในห้องโดยสารมีการใช้วัสดุที่ยั่งยืนและหรูหราเป็นมาตรฐาน เช่นหนังวีแกนพลาสติกรีไซเคิลใยไผ่และวัสดุที่เก็บจากท้องทะเลระบบไฟส่องสว่างภายในสามารถปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ สภาพอากาศและช่วงเวลาในแต่ละวันบางรุ่นมีภายในแบบโมดูลาร์ที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามการใช้งาน เช่นเดินทางกับครอบครัวไปทำงานหรือออกแคมป์ที่นั่งสามารถหมุนพับหรือเปลี่ยนรูปแบบได้ระบบควบคุมอุณหภูมิและความบันเทิงสามารถแยกอิสระให้แต่ละผู้โดยสารได้อย่างลงตัว การออกแบบภายนอกในปี 2026 ได้รับแรงบันดาลใจจากอากาศพลศาสตร์และความเรียบง่าย ผู้ผลิตหลายรายทดลองใช้ไฟหน้าแบบบาเลตและไฟพิกเซลที่ใช้เป็นไฟเลี้ยวและไฟวิ่งกลางวัน สีตัวถังสามารถเปลี่ยนตามแสงและมุมมอง มีการออกแบบแผงตัวถังให้ไร้รอยต่อ ซ่อนมือจับประตูช่องชาร์จ และกล้องแทนกระจกข้างล้อรถถูกออกแบบให้สวยงาม และช่วยในด้านการไหลเวียนของอากาศ บางรุ่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในหลังคาเพื่อเพิ่มพลังงานเสริมให้กับรถ ระบบความปลอดภัยได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด รถเหล่านี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ขับเคลื่อนด้วย AI เช่นการทำนายความเสี่ยงแบบเรียลไทม์ ระบบตรวจจับมุมอับขั้นสูงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ปรับตามโค้งและสภาพอากาศ รวมถึงระบบเบรกที่ตอบสนองในระดับมิลลิวินาที มีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานที่แม่นยำด้วยเรดาร์ 360 องศา และลิด้าหนึ่งในโมเดลยังมีโดรนฉุกเฉินที่สามารถบินออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือหากเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ห่างไกล ด้านสมรรถนะรถ SUV ไฟฟ้าในปี 2026 นั้นเหนือกว่าที่เคยมีมาด้วยระบบควบคุมแรงบิดและช่วงล่างแบบไดนามิก ทำให้ขับขี่ได้คล่องตัวแบบรถสปอร์ตในขณะที่ยังคงความอเนกประสงค์ของ SUV หลายรุ่นมีเวอร์ชั่นพร้อมลุยที่มาพร้อมช่วงล่างลมที่ปรับระดับความสูงได้ถึง 10 นิ้วระบบตอบสนองพื้นผิวที่วิเคราะห์สภาพถนนและปรับแรงยึดเกาะอัตโนมัติ ระบบลมในยางแบบอัตโนมัติหนึ่งในรถต้นแบบสามารถลอยน้ำได้ด้วยการติดตั้งครีบและระบบกันน้ำ เหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรืองานสำรวจ การเชื่อมต่อก็กลายเป็นส่วนสำคัญของรถยนต์ยุคใหม่ ระบบคลาวด์ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่การวางแผนเส้นทาง ไปจนถึงการ sync กับอุปกรณ์บ้านและสำนักงาน รถจะรู้ว่าคุณมีนัดหมายอะไรชอบฟังเพลงอะไรหรือดื่มกาแฟแบบไหนรถสามารถสื่อสารกับรถคันอื่น และโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจัดการการจราจรแบบเรียลไทม์ การอัปเดตแบบ OTA ช่วยให้รถพัฒนาอยู่เสมอและบางแบรนด์ยังมีระบบสมัครสมาชิกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หรือเปิดฟีเจอร์พิเศษตามฤดูกาล ผู้ช่วยเสียงในรถกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ พวกเขาเข้าใจบริบทได้ดีรองรับหลายภาษารับรู้ทั้งคำพูดโทนเสียงและความเร่งด่วนสามารถจดบันทึกปรับตั้งค่าต่างๆ เชื่อมต่อกับแอปภายนอกจองบริการและแนะนำการผ่อนคลายเมื่อรถติด ร่วมกับเซ็นเซอร์ชีวภาพที่ตรวจจับสัญญาณชีพ ความเครียดหรืออาการง่วงนอนได้หากพบความผิดปกติระบบจะเตือนให้หยุดพักหรือดำเนินมาตรการฉุกเฉิน แต่ละแบรนด์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บางค่ายใช้กลิ่นเฉพาะเพื่อสร้างเอกลักษณ์ บางค่ายใช้เสียงธรรมชาติจำลองสร้างบรรยากาศ ระบบหลังคาพาโนรามาแบบปรับความเข้มแสงได้ กลายเป็นมาตรฐานใหม่การเก็บสัมภาระถูกพัฒนาให้มีช่องเก็บซ่อนหอลายจุด พื้นเก็บของใต้พื้นและกระโปรงหลังอัจฉริยะที่จัดระเบียบสิ่งของให้อัตโนมัติ การปรับแต่งเป็นสิ่งสำคัญในปี 2026 ผู้ซื้อสามารถออกแบบรถของตนเองได้ทุกส่วนก่อนการผลิต ตั้งแต่สีภายนอกแบบดิจิทัลที่เปลี่ยนสีได้ตลอดเวลา ไปจนถึงแอนิเมชันต้อนรับที่สร้างด้วย AI ระบบสมาชิกแบบรายเดือนให้ผู้ใช้เข้าถึงรถหลากหลายรุ่นตามความต้องการ ใช้รถขนาดเล็กในเมืองรถครอบครัววันหยุดหรือรถลุยธรรมชาติได้ในแผนเดียว ความยั่งยืนคือแกนกลางของแนวคิด SUV ปีนี้แบรนด์ต่างๆ สัญญาว่าจะทำให้วงจรชีวิตของรถเป็นกลางทางคาร์บอน ตั้งแต่การสกัดวัตถุดิบการผลิตการใช้งานไปจนถึงการรีไซเคิลกระบวนการผลิตแบบปิดวัสดุที่มีจริยธรรมและการใช้ digital twin ช่วยลดการใช้ทรัพยากร บางรุ่นสามารถลดคาร์บอนมากกว่าที่ปล่อยออกมาในช่วงอายุการใช้งาน เทคโนโลยี AR ได้กลายเป็นจุดเด่นกระจกหน้ารถสามารถแสดงข้อมูลการนำทาง การแจ้งเตือนความปลอดภัยและข้อมูลจราจรแบบโปร่งใสผู้โดยสารด้านหลังสามารถเพลิดเพลินกับ AR ผ่านหูฟังหรือพนักพิงหัวการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Metaverse เปิดโอกาสให้มีผู้ช่วยเสมือนหรือเดินทางร่วมกับเพื่อนแบบดิจิทัล เรื่องเสียงก็สำคัญเช่นกันแม้รถยนต์ไฟฟ้าจะเงียบแต่ผู้ผลิตใช้เสียงสังเคราะห์เพื่อสร้างอารมณ์ในการขับขี่ ผู้ขับขี่สามารถเลือกเสียงได้ตามความชอบ เช่นเสียงนุ่มล้ำอนาคต หรือเสียงสปอร์ตเร้าใจระบบภายนอกมีเสียงเตือนคนเดินถนนแบบทิศทางที่ไม่ก่อมลภาวะทางเสียง การฟื้นฟูพลังงานได้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ไม่เพียงแต่เบรกที่ชาร์จไฟได้แต่ยังมีแผงพลังงานจากการสั่นของตัวรถ โซลาร์เซลล์และระบบชาร์จแบบไร้สายขณะวิ่งบนถนนพิเศษ สำหรับราคานั้นแม้รถส่วนใหญ่ยังเป็นต้นแบบแต่รุ่นที่ใกล้ผลิตจริงมีราคาประมาณ 60,000 ถึง 150,000 ดอลลาร์แล้วแต่ฟีเจอร์ระยะทางและสมรรถนะส่วนรูปแบบสมาชิกและเช่ารายเดือนช่วยให้มีความยืดหยุ่นและลดค่าใช้จ่ายเริ่มต้น ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวเปรียบเทียบและบทวิเคราะห์รถยนต์รุ่นใหม่จากเรา เรานำเสนอข้อมูลอัปเดตทุกสัปดาห์ ทั้งนวัตกรรมยานยนต์การทดลองขับจริงและเจาะลึกมากกว่าข้อมูลบนกระดาษ ขอบคุณที่รับชมและร่วมเดินทางสู่อนาคตแห่งการเคลื่อนไหวไปกับเรา ที่นี่คือ Drive Vision ช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์และอนาคตแห่งการขับเคลื่อน แล้วพบกันใหม่เราจะพาคุณไปให้ไกลกว่าเดิม